ครับเดี๋ยวไทยเยอะ
ไปแบบดีๆ
เอาวันที่สามสิบนี่
ออกไปนี่ออกไปนี่นี่ออก ไอ้สีนี่มาออกไปทางนี้ได้ปะ ได้ไหมได้นี่นี่เรารับไปดู ได้ได้ได้นี่ออกนี่ไปเวทีข้างเวที ข้างเวที
ตอนนั้น เพิ่งดีใจนะลูกการนี่
ได้
ตอนนี้มาถึงก็ทักทายคลิปอยู่ว่านี่ไปฮอดรถพอดีกำลังสิสัมภาษณ์ย่าไปฮอดพ้นพ้นสารมาเลยอ่ะ เออ
คนร
นั่นแล้ว โอเคครับ แต่อยืมของ สอง เก้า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  เลยอ่ะ นี่พอพอ
ำกำลังเฮ็ดคอนเทนต์อยู่เดียว อยู่สต็อป นั่งรอก่อนค่ะท่าน คอนเทนต์ไม่ที่หลังครับท่าน
พี่เสื้อลายนี่สวยมากเลยเนี่ย
คอนเทนต์จะไปแบบนี้ไหม เอ๊ะ
ก็นี่แหละนี่
หนูจะพาไปด้วยหนูถ่ายรูปกันจะพาไปด้วยลูกเออ
มาแล้วครับอ๋อมาแล้ว
เพื่อนสาวป้าก็ใส่ท้องพร้อมเด้เหล่าหญิง
ลูก
ธรรมดาเด้อ
เดี๋ยวพ่อโจยให้เฮ็ดคลิปจะพาไปด้วยลูก เล่นไปเล่น
ดีใจเว้ย
โดนโดน
ไอเนี่ยพอยุทธมาจังหวะนี้
อุ้ยตัวเท่ากันเลย เท่ากันเลย
กรรมการมา กรรมการกลับเหมือนกันครับครับครับ ครับ เนาะ ถ่ายถ่ายถ่าย เดี๋ยวละอีลาอีลามา
หนูมาถ่ายคอนเทนต์ลูก ฝากโทรศัพท์มึงไว้ก่อนฝากโทรศัพท์มึงไว้ก่อน
ลูกสาวงามค่ะลูกชุดเล่าเสือ
พี่เองจี้ลูกสาวมาหา
ชุดไล่เสือ พ่อยังเห็นลูกสาวหนูได้นั่น
เกิดเลยไม่นี่ได้เกิดเลย
พายกระเป๋าพร้อมกูเด้
พ่อยังเห็นลูกสาวหนูได้นั่น
เลิศค่ะ
ไปกับแม่ลูกไปกับแม่ แจ๋ว ฮักเนาะ
สาลาก่อน
เออปูคือไล่คือเขากัน
ไล่คือเขากันเนี่ย กำลังปั่นเทศบาลกันพี่น้องครับ
โน่นตัวไทยอย่างนี้เขาเริ่มเอาเมนูไว้จะได้ลูก
เริ่มเริ่มเลยว่าภาพยนตร์ป่ะ ภาพยนตร์นี่ยัง
ธรรมดา ลงเรือบ่เกินหนึ่งนาทีเครื่องแต่เราอีกมาก
สาม
ผู้หญิง
เดี๋ยวประมาณเดี๋ยวประมาณเกือบนาทีเราอีก
พ่อโจ รับบ่ได้ ไม่เที่ยง
สามสองหนึ่ง
แป้งที่ใส่ละลวงอ่ะ ลวกสาว
มีหลายอย่างเลยเป็นว่าน้ำหลวงพี่น้อง
เอาแป้งมาให้แม่ไม่รู้ อีท่านบ่ท่านท่านเวลาบ่ละลวง
อะไร ให้กันกับประเทศนี้ เออ
แป้งนี่มา ในกระเป๋าบ่ไป มันเปิดว่ามีแต่ทุกอย่างนะไม่ยัง
แม่ออยแม่ปางทิพย์
จำไม่ได้นะ
กันจำได้ บ้านดอน
ที่มันดูโทษทีหลังมาโดน
สี่สิบปีแล้ว
ทีหลังยังมันจะพูดถึงคนไหน
ยังไม่เว้นเว้นมาหลุด
เว้นมาเลย มา
ไปแล้วค่ะไปแล้วไปแล้ว
โอ้ย รับไม่ได้อ่ะ
สาว
อุ้ยอุ้ยอุ้งอิง อุ้ยพ่อโจก็เป็นสั้น
มันก็มีลูกสาวใหม่เลยด้วยล่ะเด้อ
โอ้ยไปแล้วไปแล้ว ไปแล้ว คือบ่ลูก
กีฬาหันมานี่
งานด้านนี้
หันมานี่
พ่อโจก็เป็นแท็กซี่
เดี๋ยว
คอนเทนต์ของโลกพอได้เกิดพอได้เกิดไปคนยิ้ม
สาวจะได้พอดี
ป๊าด
ของพ่อดิ ของพ่อแล้วพี่เจ้าว่านั่นไอ้ ไอ้โจย่อเฮาเด้ผมติดตามไอ้โจมาโดนเลยครับ ผมไอ้ติดตามไอ้โจมาโดนมาครับสาวน้อยเป็นแพง บอกคุยแบบบักยาวเลยไอ้ยังไงที่ วันนั้นพอดีผมมีธุระอันว่าจะได้ต่อครับผมยืมจากพันหนึ่ง ผมยืมจากสองพันนะครับ
อันนี้
บัตรอีหลาที่เป็นไม่จะแบบ บ่มีขอไม่จะให้
แม่ไม่ก็ได้ก็ได้เออ เดี๋ยวจะไปหาอีหลาอยู่หันนั่นหาอยู่นี่แล้วอีหลาอวยพรให้กับ
ไปหาไปหาคุณแม่
กับ ไอ้แม่ไอ้ไอ้หมอนอิงก็ได้ว่าเป็นผู้เขียนนะลูกเนาะเป็นผู้เขียนได้พอจะบอกทีละคน
พี่บัตรเอง
อีหลาอวยพรให้ก่อน
ขอให้พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ของอีหลาสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำร่ำรวยรวยเด้อจ้าขอบพระคุณสำหรับมาลัยที่โอนให้อีหลาเด้อจ้ามาจะได้ขอให้ไหลไปรวยไปกว่าที่ให้มาเด้อจ้าเด้อ
โอโอเค พี่กำพร หมอนหมอนจ๋า ของ อวยพรพี่กำพร พี่หมอนเองพี่หมอนเองมาเขียนรายการให้หน่อย
พูดไปหาแม่หน่อย
มามาเร็วมาตรงนี้ลูก
ไปหาแม่ก็ได้แม่จะได้เขียนให้
พี่หมอนยิงกำลังใจ
เดี๋ยวพี่น้องแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงเอาเอาหมอนเอาหมอนอวยพรก่อน
ว้าได้กีตาร์แล้ว
เอาเอาไม่หยังไม่หยังไม่หยังเอาตัวนี้ไปใส่ตัวนั้นมันพัง
ว้า ว
นี่เอาตัวนี้ไปใส่อุตส่าห์เอาตัวนี้มาให้แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ของพ่อปั่นกับแม่นาง
ผมมาพรพ่อปั่นแม่นางหนึ่งหมื่นคะแนน
พ่อปั่น
จ้ะ
พ่อปั่นแม่นาง
อันนี้เป็นร้องคุณหญิง
คาถาองค์หญิงลูก
บ่ได้ร้องบ่ได้ขาใส่คาถาเลย ใจเอาสิบอกตรงๆเออ เรื่องเงินไม่อุ้งหญิงทางแน่แท้
อ่า
พอสู้แม่สู้สู้ไห้บ่
อ่า
ลูกเต้าสู้ไห้บ่
อ่า
สู้มีปานนั่นติ
อ่า
สู้คือไปเขาคักแท้
อ่า
บัดนี้อยู่ไปอยู่มาเลยว่า ห่วยคุณแม่นี่หลีติดให้ร้องเบิ่งกันนะอุ้งอิงนี่ว่านะ เล่าเลยโศก เราได้สองแสน
ป๊าด
เราเลยมาให้อีหลานหนึ่งหมื่นเสียแล้วบัดที่นี่วะนะ
หนึ่งหมื่นคะแนน
ป๊าด
เสียแล้ว
ผู้ใดคือเอาไปให้อะแต่
องค์หญิงคือ นั่งแม่นั่งหน่อย
เออ อันนี้อันนี้แม่แม่อ๋อยแม่อ๋อยกับแม่ฟังคลิปจากฮ่องกงเนาะ
แม่
พัน
แม่อ้อยกับแม่อะไร
แม่แม่ปางทิพย์
แม่ปางทิพย์
แม่บางที
บาง
ซึ่งเคยโอนมาครั้งหนึ่งอยู่ที่พี่ไมค์ได้ฝากผ่านพ่อมาหาพัด
อ่า
แล้วก็
เลขาเก็บอย่างเดียวเลยเลขา
แม่ทางไลฟ์สด
แม่ เพิ่นโทรมา เพิ่นโทรมาเพิ่นว่าคันอะไรซื้อบ่ได้เพราะว่าอันให้ให้ เพิ่นน่าจะคันชื่อว่าเป็นแม่อนงคือแม่หยังนี่แหละเนาะขอขอโทษขอไปเด้อพี่น้องเด้อคันหาจื้อซื้อบ่ได้มาทางไลฟ์สด หนึ่งพัน คะแนน
หนึ่งพันคะแนนทางไลฟ์สด
ใช่
พ่อยุทธ
พันคะแนนแล้วก็อะไรอีกนะ ของพ่อหนุ่มบ้านดอนพ่อหนุ่มบ้านดอนอันนี้เหมือนสามดาว
สามดาว
ดาวก็มีความเชื่อนะเออสามดาวห้าร้อยอันนี้หนุ่มบ้านดอนห้าร้อย
ได้สามดาวพ่อหญิง
ไม่โชคดี
โชคดีเพราะคาถาอุ๋งอิ๋งแล้ว
ทางไหลสดสองร้อยคะแนนครบยังครบแล้วครบแล้วจะเอ้าอันนี้ของพี่พ่อ
ขอบคุณหลายๆค่ะ
เออไม่มีของผมอ่ะพ่อ
เอาเป็นว่าคันพี่น้อง
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณพ่อยุทธหลายๆค่ะ
อ่ะขอบคุณค่ะ
มีรางวัลใหม่
เฮ้ยพ่อยุทธทำแล้วเฮ้ยพ่อยุทธทำแล้ว
ขอบคุณค่ะเออขอบคุณค่ะ